ถ้าในโลกนี้ไม่มีกลิ่นหรอ ผมว่าเราน่าจะขาดสีสันสักอย่างหนึ่งในชีวิตออกไปอะเหมือนเรากินข้าวไม่ได้รับรู้รสชาติ ทุกอย่างมันก็คงเป็นเรื่องจืดชืด ถ้าเราไม่ได้กลิ่น คือทุกสิ่งบนโลกใบนี้มันมีกลิ่นของตัวมันเอง และทุกอย่างมันมีความทรงจำของตัวมันเองอยู่แล้ว และเราเข้าไปสร้างความทรงจำมันให้สิ่งนั้นๆมันมีเพิ่มมากขึ้นโดยการใช้กลิ่น คือถ้าไม่มีกลิ่นแล้วเนี่ยผมคิดว่าโลกน่าจะค่อนข้างจืดลงไประดับหนึ่งได้ สวัสดีครับ ชื่อปอนนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Aramo Aroma ครับ จริงๆต้องย้อนไปก่อนโควิดเลยนะครับ ย้อนไปเมื่อช่วงที่ผมยังทำงานประจำอยู่ เป็นช่างภาพนะครับ แล้วก็เป็น graphic designer แล้วก็ทำ marketing ด้วย ทำค่อนข้างหลายอย่าง แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาได้รับผลิตภัณฑ์เป็นเทียนหอม เป็นของขวัญจากพี่ที่ออฟฟิศ ผมก็เลยเอ๊ะ สิ่งนี้มันมีในโลกใบนี้ด้วยหรอ คือผมเกิดมาผมยังยังไม่เคยได้ยินคำว่าเทียนหอมเลยด้วยซ้ำ แล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่ให้ประสบการณ์ที่มันแตกต่างจากสินค้าทั่วไปมากกว่าการให้ตุ๊กตามากกว่าการให้ของขวัญเป็นชิ้นอื่นๆ เพราะมันมีกลิ่นมีเรื่องของ feeling เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมเลยมองว่าเออตัวเนี้ยน่าสนใจนะ เราจะทำยังไงกับมันดี เราจะเริ่มลงมือกับแบรนด์เนี้ยจริงจังมากน้อยแค่ไหน พอเริ่มหาข้อมูลเสร็จกรุงเทพประกาศ shutdown shutdown ทุกอย่างปิดหมด ผมไม่สามารถซื้ออะไรได้ ผมไม่สามารถหาเงินจากช่องทางไหนได้แล้ว เพราะว่าผมลาออกจากงานแล้ว พอทุกอย่างปิดหมด ผมแบบโอ้รู้สึก fail มาก ไม่รู้จะทำยังไงดี อย่างที่บอกว่าผมใช้เงินก้อนสุดท้ายไปกับการออกหาประสบการณ์ไปแล้ว ผมก็ต้องคิดว่าอ่ะโรงงานทุกอย่างก็ปิด ผมต้องเริ่มจากตัวเองก่อนในในงบที่มีน้อยที่สุด เพราะว่าถ้าไปสั่งโรงงานมันก็มีขั้นต่ำเนาะหนึ่งร้อยชิ้นห้าร้อยชิ้น หนึ่งพัน ชิ้นใช่ไหมครับ ซึ่งผมพูดได้เลยว่าตอนตอนนั้นผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น ผมเลยเริ่มจากอพาร์ตเมนต์ ผมอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กๆ เป็นห้องสตูดิโอ มีเตียงทุกอย่างอยู่รอบตัวหมด ตั้งเตาเลยหนึ่งเตา แล้วก็ทำเทียนหนึ่งชิ้นขึ้นมา หา ingredient มาลองผสมดูกลิ่นที่เราชอบก่อน เริ่มจากกลิ่นที่เราชอบ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกลิ่นอะไรมาก แค่อ่ะเราชอบกลิ่นออกแนวตะไคร้ citrus ที่มันออกแนวสมุนไพรหน่อยเหมือนร้านสปาอะไรพวกนี้ครับ ผมก็เริ่มจากตรงนั้นมาเป็นกลิ่นแรก ผมจะขอแตกย่อยประโยชน์ของกลิ่นออกเป็นสองแบบแล้วกันเนาะแบบแรกคือส่งผลทางด้านจิตใจแบบที่สองคือส่งผลเกี่ยวกับสุคนธบำบัดในการเชิงรักษาโรคอะไรพวกนี้นะครับในเรื่องของศาสตร์ของกลิ่นสุคนธบำบัดผมจะให้กลิ่นเนี่ยประโยชน์ของมันคือการทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายคือกลิ่นเวลาเรารับรู้กลิ่นเข้าไปมันจะส่งผลตรงต่อสมองส่วนที่ควบคุมในเรื่องของภาวะความเครียดในเรื่องของภาวะทางด้านจิตใจในด้านต่างๆอันนี้พอเราได้รับรู้กลิ่นที่เราชอบนะครับกลิ่นที่เราพึงพอใจเข้าไปปุ๊บเราจะเกิดความรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นบางกลิ่นที่เราดมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นนี้ทำให้เราผ่อนคลายเราชอบมากเลยว่ะแต่อาจจะไม่ชอบสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้อันนี้ในในเชิงของสุคนธบำบัดส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมบอกว่าเป็นประโยชน์ทางด้านจิตใจนั่นก็คือเวลาเราได้รับรู้กลิ่นเข้าไปปุ๊บมันอาจจะทำให้เราผ่อนคลายก็จริงแล้วก็เสริมความมั่นใจของเราไปด้วยอย่างเช่นสินค้าที่เป็นประเภทพวกน้ำหอมพวกเนี้ยครับแล้วแขกมาเพื่อนมาเอ้ยห้องเธอหอมจังเกิดการได้รับคำชมจากแขกนั่นก็ทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นในระดับหนึ่งว่าเออโอเคห้องเราดูดีนะจากกลิ่นอะไรเงี้ยครับ สโลแกนของร้านเลยผมตั้งว่า Blends of Happiness คือการส่งต่อความสุขผ่านกลิ่นความทรงจำผมใช้สโลแกนเนี่ยมาทำสินค้าทุกอย่างภายในร้านโดยการใช้กลิ่นเป็นสื่อกลางทำออกมาให้ทุกคนรับรู้กลิ่นนั้นปุ๊บทุกคนจะได้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป จากการเก็บข้อมูลของลูกค้าต่างชาตินะครับที่มาซื้อที่ร้านถ้าโซนเอเชียจะชอบแนวสปาเขาจะชอบมากกลิ่นสปากลิ่นลาเวนเดอร์ที่ช่วยให้การนอนหลับได้ดีมากขึ้นอะไรพวกนี้เขาจะชอบกลิ่นนี้แต่ถ้าเป็นทางโซนยุโรปเขาจะชอบกลิ่นที่มีความ smoky กลิ่นเอ่อของควันกลิ่นของ อะไรไหม้ๆอะครับกลิ่นไม้อะไรพวกเนี้ยเหมือนน่าจะเกี่ยวกับวัฒนธรรมเขามันเป็นประเทศหนาวเขาน่าจะชอบจุดฟืนหรือว่าเตาผิงอะไรพวกนี้เขาจะชอบกลิ่นในลักษณะนั้นมากกว่า ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้นะครับมีหลากหลายค่อนข้างหลากหลายมากเลยมีทั้งเทียนหอมก้านไม้หอมน้ำหอมฉีดตัว Solid Perfume ที่เป็นน้ำหอมแบบน้ำหอมแห้งใช้แต้มตามจุดชีพจรหรือว่าน้ำหอมห้อยรถยนต์สมุนไพรหอมระเหยแล้วก็ Room Spray สำหรับคนที่ อยากเพิ่มบุคลิกตัวเองให้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับคิดว่าน้ำหอมส่วนบุคคลน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวช่วยในการเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองอยู่ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องห้องเหม็นหรือว่าการนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยครับผมจะแนะนำเป็นสินค้าประเภทพวกเครื่องหอมที่เป็นเทียนหอมก้านไม้หอมอะไรพวกนี้ครับที่จะไปช่วยให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นหรือว่าไม่ใช้เองส่งเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษก็ได้นะครับ